ข้อ 3 ครับ ข้อนี้เอาชุดการทดลองมาให้ดูนะ การถามนะครับเป็นการถามถึงความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการคายน้ำครับว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยมันสัมพันธ์กับอัตราการคายน้ำของพืชยังไงนะ การทดลองเขาจะใช้แผ่นโคบอลต์คลอไรด์ครับในการตรวจสอบถึงการคายน้ำของพืชครับ โดยที่กระดาษโคบอลต์คลอไรด์เนี่ยครับ โคบอลต์คลอไรด์เนี่ยเดิมทีจะเป็นสีฟ้าครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันได้รับความชื้นเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีชมพูครับ การคายน้ำของพืชเนี่ยครับ ไอน้ำที่พืชคายออกมาเนี่ยมันก็สามารถเป็นการแพร่ความชื้นออกไปสู่ด้านนอกได้ใช่ไหมแผ่นโคบอลต์คลอไรด์ครับที่วางไว้ใกล้กับใบพืชเนี่ยมันสามารถได้รับนะครับไอน้ำที่พืชคายออกมา แล้วก็สามารถทำให้กระดาษเนี่ยเปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีชมพูได้ครับโอเคนะครับ เราก็ใช้สิ่งนี้ครับในการตรวจจับนะครับว่าพืชเนี่ยมีการคายน้ำออกมาหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการคายน้ำแล้วเนี่ยไอตัวแผ่นโคบอลต์คลอไรด์ที่ได้รับความชื้นนะครับก็จะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีชมพูครับโอเคนะครับเขาใช้วิธีการตรวจสอบอย่างนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยแน่นอนครับว่าไม่สามารถมองเห็นการคายน้ำของพืชได้จากตาเปล่าอย่างแม้ก็ต้องมีอุปกรณ์ในการตรวจสอบนะครับโคบอลต์คลอไรด์เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งครับที่สามารถบ่งบอกถึงการคายน้ำของพืชได้ครับ โอเคนะครับข้อนี้การทดลองครับแบ่งเป็น 3 การทดลอง เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีปัจจัยเนี่ยครับที่ต้องการศึกษาเนี่ยทั้งหมด 3 ปัจจัยครับก็คือความชื้น อุณหภูมิ แล้วก็ระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแสงครับ โอเคนะครับ สนใจ 3 ปัจจัยครับว่าปัจจัย 3 ตัวนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างนะครับกับกลุ่มทดลองที่นำมาครับ โดยข้อมูลที่เขาเอามานะครับในส่วนของหมายเหตุเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายครับเขาแค่ต้องการบอกเฉยครับว่า นอกจากตัวปัจจัยที่ต้องการศึกษานะครับ ตัวแปรอื่นเนี่ยเขาจะพยายามควบคุมนะครับให้ค่อนข้างมีความคงที่ครับ ให้มันมีค่าเท่ากันทั้งในกลุ่มทดลองแล้วก็กลุ่มควบคุมนะ จะควบคุมตัวแปรอื่นนะครับให้มีค่าเท่ากันครับ จะให้แตกต่างกันเนี่ยแค่ปัจจัยบางอย่างที่ต้องการศึกษาเฉยครับ อย่างเช่นการทดลองที่1นะครับ การทดลองที่1เนี่ยต้องการศึกษาเกี่ยวเรื่องของความชื้นใช่ไหม ศึกษานะครับเกี่ยวกับความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศครับ ก็จะมีการควบคุมครับให้ตัวแปรอื่นๆเนี่ยนอกจากความชื้นสัมพัทธ์นะครับ ให้มีค่าเท่ากันให้หมดครับในกลุ่มทดลองแล้วก็กลุ่มควบคุมนะ กลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมเนี่ยจะมีทุกอย่างครับมีค่าเนี่ยเท่ากันหมด ยกเว้นแค่ในเรื่องของความชื้นสัมพัทธ์ครับ โดยที่ข้อมูลที่เขาเอามาเนี่ยเขาไม่บอกนะครับว่ากลุ่มทดลองหรือว่ากลุ่มควบคุมครับ กลุ่มไหนครับที่เขาให้มันไปอยู่ในที่ที่มีความชื้นสัมพัทธ์เยอะกว่ากันครับโอเคไหมเขาไม่บอกนะเขาไม่ได้บอกนะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยกลุ่มไหนไปอยู่ในความชื้นสัมพัทธ์ระดับไหนครับ แต่สิ่งที่ให้มาเนี่ยครับก็คือให้ผลการทดลองเรามาครับ ให้ผลการทดลองเรามาครับว่ากลุ่มทดลองเนี่ยมันมีการนะครับเปลี่ยนสีเนี่ยของโคบอลต์คลอไรด์เนี่ยครับที่ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าต้องรอเนี่ยครับเป็นเวลากี่นาที เพื่อให้สามารถสังเกตเห็นได้ครับว่าแผ่นโคบอลต์คลอไรด์เนี่ยมีการเปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีชมพูครับ เหลือคือเป็นการดูครับว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ ถึงจะสามารถมีการคายน้ำของพืชได้ครับ ถ้าเกิดว่าใช้เวลานานมากๆนะครับ ถ้าใช้เวลานานมากๆเนี่ยแสดงว่าการคายน้ำของพืชเนี่ยครับคายน้ำได้ช้าหรือว่ามีอัตราการคายน้ำที่ต่ำครับ นี่คือข้อมูลที่บ่งบอกนะครับถึงอัตราการคายน้ำของพืชนะ ถ้าเกิดว่าใช้เวลาน้อยๆนะครับแล้วสามารถเปลี่ยนสีกระดาษโคบอลต์คลอไรด์ได้เนี่ยแสดงว่าการคายน้ำเกิดขึ้นเร็วครับ หรือว่าอัตราการคายน้ำมีค่าสูงนะโอเคนะครับ ตรงนี้คือการบ่งบอกนะครับถึงเวลาครับ เราก็สามารถเช็คได้แล้วครับว่า จากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยครับเราบอกได้ครับว่ากลุ่มทดลองหรือว่ากลุ่มควบคุมครับ2กลุ่มนี้กลุ่มไหนที่มีอัตราการคายน้ำนะครับสูงกว่ากันนะในแต่ละการทดลองครับ มาดูการทดลองที่1ครับตัวไหนครับที่มีอัตราการคายน้ำสูงกว่าครับอัตราการคายน้ำสูงแสดงว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถคายน้ำออกมาครับเปลี่ยนสีกระดาษโคบอลต์คลอไรด์เนี่ยภายในเวลาแป๊บเดียวได้แล้วนะครับ ดังนั้นกลุ่มควบคุมครับเป็นตัวที่มีอัตราการคายน้ำสูงกว่าครับใช้เวลาแป๊บเดียวเนี่ยก็คายน้ำออกมาแล้วครับเห็นไหม5นาทีเนี่ยเปลี่ยนสีกระดาษโคบอลต์คลอไรด์ได้แล้วครับแต่กลุ่มทดลองครับต้องรอถึง 11 นาทีนะครับถึงสามารถมีการเปลี่ยนสีกระดาษโคบอลต์คลอไรด์ได้แสดงว่าต้องรอถึง 11.5 นาทีครับถึงสามารถมีการเกิดการคายน้ำขึ้นมาได้นะ โอเคนะครับตรงนี้บอกแล้วครับว่ากลุ่มควบคุมเนี่ยมีอัตราการคายน้ำสูงกว่ากลุ่มทดลองครับพอเรารู้ครับว่ากลุ่มไหนเนี่ยอัตราการคายน้ำสูงกว่านะครับก็จะสามารถเชื่อมโยงไปได้ครับว่ากลุ่มไหนเนี่ยน่าจะอยู่ในที่ที่ความชื้นสัมผัสสูงกว่ากันครับเราก็ต้องรู้ครับว่าความชื้นสัมผัสกับอัตราการคายน้ำเนี่ยมันมีลักษณะเชื่อมโยงกันยังไงครับอัตราการคายน้ำของพืชจะแปรผกผันกับความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับหมายความว่าจุดที่มีอัตราการคายน้ำสูงเนี่ยแสดงว่าความชื้นสัมผัสมันต่ำครับแล้วจุดที่อัตราการคายน้ำต่ำเนี่ยครับแสดงว่าความชื้นสัมผัสสูงครับโอเคไหมดังนั้นเปรียบเทียบได้แล้วครับในเมื่อกลุ่มควบคุมเนี่ยมีอัตราการคายน้ำสูงกว่านะครับใช้เวลาในการคายน้ำเนี่ยน้อยกว่าใช่ไหมอัตราการคายน้ำสูงกว่าแสดงว่าความชื้นสัมผัสเนี่ยครับเมื่อเทียบกันระหว่างกลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมเนี่ยกลุ่มควบคุมจะมีความชื้นสัมผัสต่ำกว่านะครับโอเคนะ ตรงนี้ครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าปัจจัยแต่ละตัวเนี่ยกลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมอันไหนมีเยอะกว่ากันนะครับตรงนี้บอกเลยแล้วครับว่ากลุ่มควบคุมเนี่ยมีความชื้นสัมผัสต่ำกว่ากลุ่มทดลองครับทำให้กลุ่มควบคุมมีอัตราการคายน้ำสูงกว่าได้นะโอเคนะครับตรงนี้ก็เชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการคายน้ำครับ ทีนี้มาดูที่อุณหภูมิต่อครับอุณหภูมิครับเรามาใช้ก่อนว่า ระหว่างกลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมเนี่ยตอนที่ทดลองนะครับศึกษาปัจจัยเกี่ยวกับอุณหภูมินะครับตัวไหนครับที่มีอัตราการคายน้ำสูงกว่ากันครับลองมาเช็คดูนะก็ต้องมาดูที่เวลาใช่ไหมครับดูที่เวลาเหมือนเดิมนะตัวไหนที่ใช้เวลาในการเริ่มคายน้ำเนี่ยน้อยกว่าก็แสดงว่าอัตราการคายน้ำสูงกว่านะครับคราวนี้ครับกลุ่มทดลองเนี่ยเป็นตัวที่ใช้เวลาน้อยกว่าครับแสดงว่ากลุ่มทดลองมีอัตราการคายน้ำสูงกว่ากลุ่มควบคุมนะในการทดลองครั้งนี้ครับ เราก็เชื่อมโยงไปครับว่าอัตราการคายน้ำกับอุณหภูมิเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงครับ ที่ที่อุณหภูมิสูงนะครับจะมีอัตราการคายน้ำสูงตามครับเพราะว่าพืชเนี่ยเวลาที่พืชมีอุณหภูมิสูงมากต้องมีการคายน้ำนะครับเพื่อระบายความร้อนออกทางไอน้ำครับยิ่งอุณหภูมิสูงเท่าไหร่เนี่ยพืชจำเป็นนะครับต้องระบายความร้อนออกมากเท่านั้นครับดังนั้นในกรณีนี้ครับกลุ่มทดลองเนี่ยมีอัตราการคายน้ำสูงกว่าใช่ไหมแสดงว่ากลุ่มทดลองนะครับเอาไปวางเนี่ยในที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่ากลุ่มควบคุมครับทำให้กลุ่มทดลองมีอัตราการคายน้ำสูงกว่านะโอเคนะครับอุณหภูมิแปรผันตรงกับอัตราการคายน้ำครับอัตราการคายน้ำสูงเนี่ยก็แสดงว่าอยู่ในที่ที่อุณหภูมิสูงนะโอเคนะครับในการทดลองที่2ครับอุณหภูมิเนี่ยของกลุ่มทดลองสูงกว่ากลุ่มควบคุมครับทีนี้มาดูการทดลองที่3ครับที่ตรวจสอบนะครับในเรื่องของระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแสงครับเราดูครับการทดลองนี้อันไหนครับที่คายน้ำสูงกว่ากันครับอัตราการคายน้ำสูงกว่ากันกลุ่มทดลองครับใช้เวลาน้อยกว่านะอัตราการคายน้ำกลุ่มทดลองสูงกว่าครับ อัตราการคายน้ำกับแสงเนี่ยครับมีความสัมพันธ์กันยังไงในที่ที่ความเข้มแสงมากๆนะครับอัตราการคายน้ำเนี่ยก็จะมากตามครับเพราะว่าแสงเนี่ยเป็นตัวแปรนะครับที่กระตุ้นให้เกิดการคายน้ำได้ครับเห็นไหมแสงเป็นปัจจัยหลักเลยครับที่กระตุ้นให้เกิดการคายน้ำได้นะ ซึ่งแสงเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเอาแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยไปไว้ใกล้กับพืชนะครับแสดงว่าจะทำให้พืชเนี่ยได้รับความเข้มแสงที่สูงขึ้นครับดังนั้นระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยยิ่งระยะห่างน้อยเท่าไหร่นะครับก็แสดงว่าความเข้มแสงเนี่ยมากเท่านั้นครับโอเคไหมครับเราก็ดูครับว่าตรงนี้เนี่ยกลุ่มทดลองครับกลุ่มทดลองเนี่ยอัตราการคายน้ำมันสูงกว่าใช่ไหมแสดงว่าระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยครับมันน้อยกว่ากลุ่มควบคุมครับตรงนี้ดูดีนะในช่องเนี่ยครับในช่องเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าความเข้มแสงโดยตรงนะครับเห็นไหมเขาไม่ได้เป็นการสื่อถึงค่าความเข้มแสงนะถ้าความเข้มแสงเนี่ยครับแน่นอนว่ากลุ่มทดลองเนี่ยสูงกว่ากลุ่มควบคุมครับแต่ตรงนี้ใส่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าในช่องนี้ครับเขาพูดถึงระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแสงนะครับถ้าเกิดว่าระยะห่างเนี่ยยิ่งมีค่าน้อยเท่าไหร่ก็แสดงว่าความเข้มแสงมันสูงนะกลุ่มทดลองคายน้ำเยอะแสดงว่าอยู่ในที่ที่ความเข้มแสงสูงที่ความเข้มแสงสูงเนี่ยก็หมายความว่าระยะห่างครับระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับตัวต้นไม้เนี่ยอยู่ห่างกันไม่มากครับระยะห่างมีน้อยนะอันนี้ก็เลยใส่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เช็คดูดีนิดนึงนะครับว่าปัจจัยที่เขาสื่อเนี่ยเขาสื่อถึงอะไรนะเขาสื่อถึงระยะห่างแหล่งกำเนิดแสงนะครับไม่ใช่ตัวความเข้มแสงโดยตรงนะ โอเคนะครับตรงนี้เราก็สรุปได้เรียบร้อยแล้วครับว่าแต่ละการทดลองเนี่ยตัวแปรของการทดลองแต่ละชุดเนี่ยครับอันไหนน้อยกว่าน้อยมากกว่านะครับ เราก็มาดูครับก็ถามว่าข้อไหนถูกใช่ไหม กอไก่เนี่ยครับบอกว่าชุดการทดลองที่ 1 กลุ่มทดลอง มีความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำกว่ากลุ่มควบคุมจริงไหมครับ กลุ่มทดลองมีเยอะกว่าครับเห็นไหมอันนี้ก็ผิดนะ ขอไข่ครับ ชุดการทดลองที่ 2 ครับ กลุ่มทดลองมีอุณหภูมิต่ำกว่ากลุ่มควบคุม อันนี้ก็ผิดครับ กลุ่มทดลองเนี่ยอุณหภูมิมันสูงกว่านะครับ ก็เลยคายน้ำออกมาเยอะครับ อันนี้ก็ผิด ต่อมาครับคอควายก็คือ กลุ่มทดลองมีระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแสงน้อยกว่ากลุ่มควบคุม อันนี้ถูกต้องครับ ระยะห่างมันน้อยนะครับ ก็เลยสามารถได้รับความเข้มแสงมากครับ พอรับความเข้มแสงมากเนี่ย มันก็เลยมีอัตราการคายน้ำที่สูงกว่านะ ข้อที่ถูกก็มีคอควายตัวเดียวครับ ก็ตอบช้อย5นะ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็พยายามใส่ข้อมูลมาให้ดูเยอะๆครับทำให้เราอาจจะสับสนได้ แต่โดยพื้นฐานเนี่ยก็ถามนะครับถึงเรื่องปัจจัยในการคายน้ำของพืชเป็นหลักนะ สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ A level ครั้งที่จะมาถึงนี้นะครับ แล้วต้องการฝึกทำข้อสอบที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับข้อสอบ A level ให้ได้มากที่สุด แนะนำครับ แพ็คคู่คอร์สเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ปี 63 และปี 64 ครับ แพ็คคู่นี้นะครับจะเป็นการเฉลยข้อสอบทั้ง 2 ปีครับ 130 ข้ออย่างละเอียด และมีการสรุปเนื้อหาเสริมไว้ให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ครับถือว่าเป็นชุดที่คุ้มมากๆนะครับในการฝึกทำข้อสอบนะ แพ็คคู่ตรงนี้จะเป็นการเรียนผ่านกลุ่มลับ Facebook ครับ คอร์สเรียนสามารถเก็บไว้เรียนได้ตลอดนะครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ เอกสารมีให้ดาวน์โหลดครับ ใครสนใจสามารถเข้ามาสมัครคอร์สได้ครับทาง Facebook Fanpage BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลาย หรือว่าทาง Line ID ครับ แอดมาที่ @biocover นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ